การปฏิบัติงานสหกิจศึกษาโดยนางสาวลลิตา ขาวแก้ว ปฏิบัติงาน ณ บริษัท โฟล-เทค เอ็นจิเนียริ่ง จำกัด บริษัท โฟล-เทค เอ็นจิเนียริ่ง จำกัด เป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่ที่ ยี่สิบหกทับสี่สิบแปด หมู่ สี่ ซอยสุขสวัสดิ์ สิบสี่ทับสิบแปด ถนนสุขสวัสดิ์ แขวงจอมทอง เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตสินค้าประเภทอุปกรณ์เครื่องจักรที่ใช้แรงดัน จัดจำหน่ายปั๊มไฮดรอลิก มอเตอร์ไฮดรอลิก วาล์วไฮดรอลิก วาล์วนิวแมติก ชุดต้นกำลังไฮดรอลิก และอุปกรณ์เสริมในระบบไฮดรอลิก ในการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา มาปฏิบัติงานในส่วนของแผนกควบคุมคุณภาพหรือแผนก คิว ซี โดยมีหน้าที่รับผิดชอบสองส่วน คือ ส่วนที่หนึ่ง การดำเนินโครงการของผู้ปฏิบัติงาน และในส่วนที่สอง คือเป็นการดำเนินงานในแผนกควบคุมคุณภาพ โดยมีหน้าที่หลักคือ หนึ่ง ตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบและงานจ้างผลิต สอง ตรวจสอบคุณภาพตามใบงานดรออิ้ง สาม ตรวจสอบคุณภาพงานที่ใช้โปรแกรมเครื่อง สอง ดี จากการปฏิบัติงานมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ได้ศึกษาเกี่ยวกับปัญหาของโรงงาน พบว่าบริษัทเป็นโรงงานที่ทำการผลิตเกี่ยวกับปั๊ม วาล์ว และมอเตอร์ระบบไฮดรอลิก ซึ่งใช้เหล็กเป็นองค์ประกอบหลัก ในระยะเวลาที่ผ่านมาทางบริษัทได้เจอปัญหาเรื่องการเกิดสนิมบนชิ้นงาน ชิ้นงานที่เกิดสนิมบ่อยมากที่สุดคือโรเตอร์และแคมริง ซึ่งทางบริษัทได้หาแนวทางการแก้ไขและป้องกัน โดยใช้น้ำยากันสนิมและน้ำมันกันสนิม แต่ในปัจจุบันก็ยังพบปัญหานี้อยู่ ซึ่งชิ้นงานโรเตอร์และแคมริง จะใช้เหล็กเหนียวและเหล็กหล่อเป็นหลัก ส่วนใหญ่จะเกิดสนิมที่กระบวนการผลิตของแผนกเจีย เนื่องจากแผนกเจียเป็นแผนกเดียวที่มีการใช้น้ำเป็นส่วนผสมหลักในการเจียเปิดผิวหน้า ซึ่งจะต้องใช้น้ำยาหล่อเย็นในการเจียเปิดผิว จึงทำให้มีโอกาสสูงที่ทำให้เกิดสนิม เมื่อชิ้นงานที่เป็นเหล็กสัมผัสกับน้ำและมีการเจียเปิดผิวหน้า จึงทำให้มีการทำปฏิกิริยากับน้ำและความชื้นในอากาศ เป็นตัวนำทำให้เกิดการออกซิเดชันและเกิดเป็นสนิมบนชิ้นงาน จึงเป็นโครงงานการปฏิบัติสหกิจศึกษาในหัวข้อการประเมินโอกาสและความเสี่ยงในการเกิดสนิมในกระบวนการผลิต โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อสำรวจหาความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดสนิมในกระบวนการผลิต สอง เพื่อศึกษาและวิเคราะห์สนิมที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิต สาม เพื่อศึกษาหาแนวทางควบคุมความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิต โดยมีวิธีการดำเนินโครงการคือ ขั้นตอนที่หนึ่ง เริ่มสำรวจและหาความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดสนิมในกระบวนการผลิตของแผนกเจีย พบว่าในกระบวนการผลิตของแผนกเจียมีความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆค่อนข้างเยอะ คือ หนึ่ง เมื่อเจียงานเสร็จมีการเป่าชิ้นงานแค่บริเวณผิวหน้าเจีย แต่ไม่เป่างานรอบตัวและเป่างานไม่แห้ง สอง วางชิ้นงานเรียงติดกันเป็นเวลานาน ไม่มีภาชนะปิดคลุม สาม น้ำมันกันสนิมสกปรก มีการเปลี่ยนรอบน้ำมันช้า สี่ ทาน้ำมันกันสนิมบนชิ้นงานแค่ด้านเดียว ไม่ได้จุ่มทั้งตัว ห้า วางชิ้นงานโดยไม่มีภาชนะปิด ทำให้ชิ้นงานมีฝุ่นเกาะ น้ำมันกันสนิมแห้งเร็ว หก วางชิ้นงานหลังเครื่องเจีย ซึ่งชิ้นงานจะโดนทั้งเศษขี้เจีย ฝุ่น ละอองน้ำตลอดเวลา เจ็ด พื้นผิวบริเวณด้านข้างของโรเตอร์จะขรุขระ ทำให้เกิดการสะสมสิ่งสกปรกได้ง่าย เริ่มขั้นตอนที่สอง คือทดลองตามข้อสังเกต โดยจะทดลองกับงานที่เสียแล้ว โดยที่นำงานที่เสียไปทำความสะอาดใหม่ และเป่าชิ้นงานให้แห้งสนิท เพื่อที่จะนำไปทดลองตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้ การทดลองจะทดลองตามเงื่อนไขสามหัวข้อหลักคือ การกัดกร่อนในที่อับ การแลกเปลี่ยนประจุ และพื้นผิวชิ้นงาน ซึ่งจะมีการทดลองตามหัวข้อย่อยๆ ของหัวข้อหลักต่างๆ ได้ดังนี้ หนึ่ง นำชิ้นงานโรเตอร์สองตัวตั้งใกล้โรเตอร์ที่เป็นสนิม โดยที่ไม่จุ่มน้ำมันกันสนิม สอง นำผงสนิมเทลงบนชิ้นงานโรเตอร์สองตัว โดยไม่จุ่มน้ำมันกันสนิม สาม นำชิ้นงานโรเตอร์สองตัว จุ่มน้ำมันกันสนิมตั้งใกล้กับโรเตอร์ที่เป็นสนิม สี่ นำผงสนิมเทลงบนชิ้นงานโรเตอร์ที่จุ่มน้ำมันกันสนิม ห้า นำชิ้นงานโรเตอร์สองตัวตั้งใกล้กับโลหะต่างชนิดที่เป็นสนิม โดยไม่จุ่มน้ำมันกันสนิม หก นำชิ้นงานโรเตอร์สองตัวตั้งใกล้กับโลหะต่างชนิด โดยจะจุ่มน้ำมันกันสนิม เจ็ด นำชิ้นงานสองตัวจุ่มน้ำมันกันสนิมและวางซ้อนทับกัน แปด นำชิ้นงานโรเตอร์สองตัวทำตามกระบวนการสะอาดคือจุ่มน้ำมันใหม่เป่างานแห้ง เก้า นำชิ้นงานโรเตอร์สองตัวทำตามกระบวนการของแผนกเจีย คือนำไปจุ่มน้ำมันกันสนิมและเป่าลม โดยที่มีพี่พนักงานของแผนกเป็นคนทำ โดยที่ทั้งเก้าหัวข้อจะตั้งงานไว้ในกระบะและมีภาชนะปิดคลุมตลอดเวลา เป็นระยะเวลา สาม สัปดาห์ จากผลการดำเนินโครงการได้ว่า ในระยะเวลาตลอด สาม สัปดาห์ ผิวชิ้นงานเมื่อดูด้วยตาเปล่าจะไม่มีสนิมเกิดขึ้นทั้งบริเวณผิวหน้าและผิวด้านข้างของชิ้นงานทั้ง เก้า หัวข้อ แต่เมื่อนำไปส่องกล้องไดโนไลท์ดิจิตอลไมโครสโคปที่กำลังขยาย ห้าร้อย เท่า พบว่าชิ้นงานหัวข้อที่หนึ่งและหัวข้อที่สองจะไม่มีการเกิดสนิมทั้งบริเวณผิวด้านหน้าและผิวด้านข้าง และในหัวข้อที่สามพบว่ามีสนิมเริ่มเกิดทั้งบริเวณผิวหน้าและผิวข้าง ในหัวข้อที่สี่ไม่มีการเกิดสนิมบนชิ้นงานทั้งผิวหน้าและผิวข้าง หัวข้อที่ห้าพบว่าบริเวณผิวข้างไม่มีสนิม แต่บริเวณผิวหน้ามีสนิมเกิดขึ้น ในหัวข้อที่หกพบว่าบริเวณผิวหน้าเริ่มมีสนิมเกิดขึ้นและผิวข้างไม่มีสนิม ในหัวข้อที่เจ็ดพบว่าบริเวณผิวหน้าที่ซ้อนทับกันเริ่มมีสนิมเกิด แต่ในบริเวณผิวข้างไม่มีการเกิดสนิม หัวข้อที่แปดไม่มีสนิมเกิดขึ้นทั้งผิวหน้าและผิวข้าง และในหัวข้อที่เก้าพบว่าสนิมเริ่มเกิดทั้งบริเวณผิวหน้าและผิวข้างเล็กน้อย จากการดำเนินโครงการจึงสรุปได้ว่าส่วนใหญ่ความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดสนิม เกิดจากปัจจัยเล็กๆที่รวมกัน โดยเกิดจากพฤติกรรมของพนักงานเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งพนักงานของแผนกเจียจะต้องปรับปรุงวิธีการจุ่มน้ำมันกันสนิม เนื่องจากการทาน้ำมันกันสนิมด้วยแปรงแค่ด้านเดียว ด้านข้างของชิ้นงานจะโดนน้ำมันกันสนิมน้อย และควรมีภาชนะปิดชิ้นงานที่เจียผิวหน้าและมีการจุ่มน้ำมันกันสนิมแล้ว เนื่องจากหากวางชิ้นงานไว้นานโดยไม่มีภาชนะปิดคลุม ชิ้นงานจะโดนทั้งฝุ่น ละอองน้ำ อากาศ และความชื้น และควรที่จะเปลี่ยนพื้นที่วางชิ้นงาน เนื่องจากหลังเครื่องเจียจะมีความร้อนออกมาตลอดเวลา เพื่อลดความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดสนิม อีกทั้งควรจะสังเกตสีน้ำมันกันสนิมบ่อยๆ เมื่อสีเริ่มสกปรกควรที่จะเปลี่ยนน้ำมันกันสนิมใหม่ เนื่องจากน้ำมันกันสนิมมีการใช้จุ่มซ้ำๆทุกวัน ประสิทธิภาพของน้ำมันก็จะลดลงเรื่อยๆ และน้ำยาหล่อเย็น น้ำมันก๊าซก็อาจจะปนเปื้อนไปด้วย เมื่อมีการจุ่มชิ้นงานลงในน้ำมันกันสนิม และควรสังเกตชิ้นงานที่เจียผิวหน้าและจุ่มน้ำมันกันสนิม แล้วชิ้นงานนั้นรอที่จะไปในขั้นตอนอื่นๆ แต่ในระยะเวลาที่กำลังรอควรที่จะสังเกตงานบ่อยๆ เนื่องจากทางแผนกเจีย วางชิ้นงานไว้โดยไม่มีภาชนะปิด จึงทำให้มีฝุ่นเกาะบนชิ้นงานเยอะ ทำให้น้ำมันกันสนิมแห้งไวกว่าปกติ และเมื่อน้ำมันกันสนิมแห้งไว คราบสกปรก ฝุ่นผง ก็จะติดบนชิ้นงานแน่น ควรที่จะนำชิ้นงานมาทำความสะอาดและจุ่มน้ำมันกันสนิมใหม่ ระหว่างรองานไปขั้นตอนอื่น เพราะส่วนใหญ่สนิมจะเกิดจากการที่พนักงานปล่อยปละละเลยการดูแลงานที่จะไปขั้นตอนอื่น ปัจจุบันพบว่าชิ้นงานเกิดสนิมเร็วมากในระยะเวลาแค่ สิบ วัน น้ำมันกันสนิมเริ่มแห้งและฝุ่นเกาะงานทั้งพาเลท จึงต้องมีการดูแลงานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดสนิมบนชิ้นงาน และทำให้ชิ้นงานยืดระยะเวลาในการเกิดสนิมได้มากขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับจากการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา คือ หนึ่ง ได้เรียนรู้วิธีการทำงานจริง และสามารถใช้เครื่องมือหรือโปรแกรมในการตรวจสอบคุณภาพชิ้นงาน และสามารถตรวจสอบคุณภาพงานตามใบงาน Drawing ได้ สอง ได้ความรู้เกี่ยวกับสนิม ทั้งปัจจัยต่างๆ และรูปแบบของการเกิดสนิม อีกทั้งได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการผลิตชิ้นงานของแผนกเจียและแผนกอื่นๆ สาม ได้ทักษะการวิเคราะห์ปัญหาและการแก้ไขปัญหาเป็นลำดับขั้นตอนในการทำงานจริง ผู้ปฏิบัติงานขอขอบคุณบริษัทโฟเทค อินจิเนียริ่ง จำกัด นางสาวกานบลบุญศรี พนักงานที่ปรึกษาโครงการ และขอขอบคุณรองศาสตราจารย์สุเมธาสุวรรณบูรณ์ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการสหกิจศึกษา และขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ไพโรจน์สังขไพฑูรย์ อาจารย์ที่ปรึกษาสหกิจศึกษา ที่ให้การสนับสนุนตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา ที่ทำให้การปฏิบัติงานสหกิจศึกษาสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่วางไว้ ขอบคุณค่ะ